Top Five ไป UEFA เป็นได้แค่ฝัน ทำผิดมันก็ควรได้รับโทษนี่คือกฎของโลกที่ทุกคนควรได้รับมันแต่หากผู้นั้นกระทำความผิดโดยถูกเว้นโทษมันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับความเป็นมนุษยธรรม สองสามวันที่ผ่านมามีเรื่องให้เป็นประเด็นไม่น้อยสำหรับคำตัดสินศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือศาลกีฬาโลกตัดสินให้แมนเชสเตอร์ซิตี้รอดพ้นจากการถูกแบนของยูฟ่าและสามารถลงการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้ตามปกติคนลูกหนังจะพาทุกคนมาดูภาพรวมของข้อมูลที่มีทั้งหมดณเวลานี้ให้ได้รับทราบกัน ก่อนอื่นเลยฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กำลังใจชั้นดีของผมขอทุกคนเพียงเท่านี้การแถลงการของ CAS ได้ผลชัดเจนแล้วว่าคือจะไม่มีการสั่งแบนเกิดขึ้นและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถกลับมาเล่นในรายการยุโรปได้ตามปกติส่วนโทษปรับเงินจากเดิม สามสิบ ล้านยูโรก็ลดลงเหลือเพียงแค่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นยูฟ่าค้นพบหลักฐานว่าแมนซิตี้ทำการโยกเงินกระเป๋าซ้ายขวาซึ่งตามกฎแล้วมันทำไม่ได้ กฎ Financial Fair Play เอฟ เอฟ เอ ก็คือระบุไว้ชัดเจนมากเงินทุกปอนด์ที่คุณซื้อนักเตะใหม่จะต้องได้มาจากผลกำไรของสโมสรเท่านั้นผลกำไรจะมาจากค่าตั๋วเข้าชมค่าของที่ระลึกค่าสปอนเซอร์ค่าถ่ายทอดสดและเงินจากการที่ขายนักเตะให้ทีมอื่นได้ยูฟ่าสั่งห้ามใช้วิธี injection หรืออัดฉีดเงินจากเจ้าของสโมสรที่ร่ำรวยใส่ลงไปให้ทีมเฉยๆโดยไม่มีที่มาที่ไปเพราะถ้าทำแบบนั้นทีมที่เจ้าของรวยกว่าก็ได้เปรียบซึ่งมันจะทำให้ระบบนิเวศของฟุตบอลเสียไป วิธี injection เป็นสิ่งที่แมนซิตี้ทำมาตลอดก่อนจะเจอกฎ เอฟ เอฟ พี ด้วยซ้ำแต่พอยูฟ่าสั่งห้ามขึ้นมาพวกเขาจึงใช้กลยุทธ์ใหม่คือการโยกเงินเข้ากระเป๋าซ้ายขวาโดยให้ชีคมาซูเจ้าของทีมซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของ ยู เอ อี โยกเงินไปให้สปอนเซอร์ซึ่งเป็นเครือญาติกันเองแล้วให้สปอนเซอร์นั้นมาสนับสนุนแมนซิตี้อีกที ตัวอย่างเช่นเอติฮัดแอร์เวย์สเจ้าของทีมชีคอาเมดบินซาเยดพี่ชายของชีคมันซูซึ่งเขายอมจ่ายเงินมหาศาลหลายร้อยล้านปอนด์ราคาแพงกว่าทีมอื่นๆได้รับจากสปอนเซอร์เป็นเท่าตัวเพื่อให้เอติฮัดเป็น main sponsor ให้กับแมนซิตี้ยุทธวิธีนี้ยูฟ่าก็รู้ทั้งรู้แต่ไม่สามารถมีหลักฐานเอาผิดได้เพราะแค่แมนซิตี้ตอบว่าเงินนี้เราไม่ได้มาจากชีคมันซูก็จบแล้วแมนซิตี้อ้างได้ว่าก็เอติฮัดแอร์เวย์เขาพิศวาสอยากให้เงินเยอะๆแล้วจะไปห้ามสปอนเซอร์ได้ไงล่ะ ซึ่งยูฟ่ามาได้หลักฐานชิ้นสำคัญจากคดีฟุตบอลเล็กนั่นเอง เมื่อแฮกเกอร์อัจฉริยะลุยปินโตชาวโปรตุเกสเข้าไปแฮกข้อมูลของหลายสโมสรใหญ่ทั่วโลก ได้เอกสารทางการมากว่า สอง เทเลไบต์เก็บข้อมูลมาเป็นปึกๆ จากการที่ลุยปินโตโดนตำรวจจับเดลสปีแกสื่อดังในเยอรมันเอาข้อมูลทั้ง สอง เทเลไบต์ที่ลุยปินโตแฮกข้อมูลมานั่งไล่เลียงดูว่ามีอะไรที่พอจะเป็นประเด็นเล่นข่าวได้บ้าง และทีมสืบสวนของเดสปีเกลก็พบเอกสาร สอง ชิ้น ซึ่งเป็นหลักฐานว่าผู้บริหารของแมนซิตี้ทำการโยกเงินแบบผิดกฎจริงๆ ฉบับแรกมีบริษัทเล็กๆใน ยู เอ อี ชื่อ Alba Investment จ่ายเงินเป็นสปอนเซอร์ให้แมนซิตี้ปีละ สิบห้า ล้านปอนด์แต่ในเอกสารระบุว่าความจริงบริษัทอัลบาจ่ายแค่ สาม ล้านปอนด์เท่านั้น ส่วนอีก สิบสอง ล้านปอนด์ฝ่าบาท His Highness จะหามาให้เอง แค่อัลบาออกหน้าเฉยๆว่าเป็นสปอนเซอร์ราคา สิบห้า ล้านปอนด์จริงๆคำว่า His Highness แน่นอนว่าเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากท่านชีคมันซูฉบับที่ สอง ระบุว่า Etihad Airways คือสปอนเซอร์หลักให้กับสโมสร โดยจ่ายเงินปีละ หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แต่ในความจริง Etihad จะควักเงินจ่ายเพียงแค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้น ส่วนอีก ห้าสิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ที่เหลือ เอดุกจะเป็นคนรับผิดชอบเอง แค่ให้ Etihad ช่วยออกหน้าหน่อยเท่านั้น ซึ่งเจ้าของบริษัทได้แก่ท่านชิคมันซูอีกแล้ว เอกสารทั้งสองฉบับมีลายเซ็นมีข้อมูลครบทุกอย่าง ดังนั้นเมื่อ Der Spiegel เผยแพร่ข้อมูลออกมา ยูฟ่าจึงต้องการหลักฐานอันนี้ในการเอาผิดแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยูฟ่าสั่งบทลงโทษเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ผลคือสั่งปรับเงิน สามสิบ ล้านยูโร และไม่ให้ร่วมแข่งขันในแชมเปี้ยนลีก สอง ซีซั่นติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ทำให้แมนซิตี้สูญเสียเงินไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ล้านยูโรแต่แมนซิตี้ไม่ยอม พวกเขายื่นเรื่องไปที่ศาลกีฬาโลกเพื่อขอความยุติธรรม และศาลกีฬาโลกขอเวลาพิจารณาคดีนี้เป็นเวลา ห้า เดือน คำตอบของศาลกีฬาโลกทำให้ทุกคนประหลาดใจมาก เพราะแมนซิตี้รอดศาลกีฬาโลกไม่ได้ให้เหตุผลละเอียดนักว่าทำไมถึงไม่ลงโทษ แต่แจ้งกับยูฟ่าว่า insufficient conclusive evidence หรือแปลว่าไม่มีหลักฐานที่ดีพอในการเอาผิดแมนซิตี้ นักวิเคราะห์ยุโรปต่างออกมาชี้กันว่ามุมมองของศาลกีฬาโลกใช้หลักการชื่อว่าทฤษฎีผลไม้พิษทฤษฎีผลไม้พิษนั้นมีคำอธิบายว่าพยานหลักฐานใดที่ได้มาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบ ย่อมถือว่าพยานหลักฐานนั้นไม่ชอบด้วย เปรียบได้กับต้นไม้ที่มีพิษ เมื่อออกลูกออกผลมาก็ย่อมเป็นพิษเช่นเดียวกัน การได้มาซึ่งเป็นหลักฐานของยูฟ่าต่อให้เป็นเอกสารจริงหรือไม่ก็เถอะ แต่การได้มาทั้งหมดตั้งแต่แรกนั้นคือการแฮกเกอร์ มันเป็นความผิดตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นหลักฐานที่ได้มาจากวิธีที่ผิดๆก็ไม่ควรนำไปถูกพิจารณาให้เป็นหลักฐานในคดี ศาลกีฬาโลกจึงตัดสินว่าแมนซิตี้ไม่มีความผิด ปรับเงินแค่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้น โทษฐานที่ไม่ให้ความร่วมมือกับยูฟ่าในการส่งข้อมูลทางการเงินเท่านั้น โค้ชชื่อดังต่างออกมาวิจารณ์คดีดังกล่าว โจเซ่ มูรินโญ่ นายใหญ่ของท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ ออกมาวิจารณ์คำตัดสินของ CAS ว่ามันอัปยศเอามากๆ เช่นเดียวกันกับเยอร์เก้น คล็อปป์แม่ทัพแห่งหงแดงลิเวอร์พูลที่ออกมาบอกว่าเป็นวันอันเลวร้ายของโลกฟุตบอลเลยทีเดียว ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาให้สัมภาษณ์แบบ no สน no care ว่าเราควรได้รับคำขอโทษ ถ้าหากเราทำอะไรผิด เราก็ย่อมจะได้รับผลการตัดสินนั้น แต่เรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง เชื่อว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผู้พิพากษาได้ตัดสินเราในเรื่องนี้แล้ว เท่ากับแมนซิตี้คือผู้ชนะอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาเสียเงินเล็กน้อยมากแลกมากับสิ่งที่ได้รับในอนาคต Hashtag ไลฟ์ เอฟ เอฟ พี คือ Hashtag ที่แฟนบอลร่วมลีกตั้งขึ้นเพื่อเรียกร้องทบทวนคำตัดสินใหม่ หรือไว้อาลัยให้แก่กฎ Financial Fair Play เพราะขนาดมีหลักฐานขนาดนี้ลายเซ็นชัดเจน ยังไม่สามารถเอาผิดเรือใบสีฟ้าได้ สรุปดราม่านี้คือยูฟ่าแพ้ พวกเขามีหลักฐานน้อยไป แมนซิตี้คือคนที่ได้รับประโยชน์เต็มๆแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะแข็งแกร่งแบบนี้ไปอีกนาน เพราะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็คงคุมทีมต่อไปแน่นอน เช่นเดียวกันกับราฮีม สเตอร์ลิง เควิน เด บรอยน์ กาเบรียล เฆซุส และเบร์นาโด ซิลวา ก็คงจะไม่คิดย้ายทีมไปไหน ดาวรุ่งอย่างฟิลโฟเดนก็จะพัฒนาไปอีกระดับ นี่คือช่วงเวลาอาณาจักรยิ่งใหญ่สีฟ้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยูฟ่าแพ้อย่างสมบูรณ์แบบ